เอาจาก ที่เราทำจากคลิปที่แล้วเนาะว่า หัวข้อไหนน่าสนใจ อันนี้อยากยกเรื่องว่าการมีโค้ชเนี่ยจำเป็นไหม นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราซ้อมกันมาเริ่มต้นจากการไม่มีโค้ชแหละ เราก็ซ้อมกันมาดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่าซ้อมยังไงตารางเป็นยังไง แล้วเรื่องของการมีโค้ชจำเป็นไหม ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาว เราก็ตัดกันมาเลยว่า ตอนนี้คุณใช้โค้ชไหม
มีครับ
มีครับ ใช้โค้ชของที่ไหนครับ
ของ UTLC ครับ เป็นเพื่อนๆกันในกลุ่ม
นม UT
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเค
อืม
นะครับ โอเค ผมตอนที่ผมไป แข่งไอรอนแมนผมก็ มีโค้ชครับ โค้ชผมโค้ชอาร์มครับอะดรีนาลีน อันนี้โฆษณาให้ เดี๋ยวขอค่าโฆษณาหน่อยนะมาเราโฆษณาปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ให้คอร์ดผมมาว่าเอ้ยคุณพี่เอาคอร์ดไปเลยแล้วกันนะอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ เดี๋ยวพอผมจะกลับไปไอรอนแมนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปใช้บริการเหมือนเดิมนะครับ
ก็ต้องบอกว่าโค้ชสำคัญไหมโค้ชสำคัญนะครับแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น
เอายังไม่พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเดี๋ยวไว้ที่หลังงั้นบอกว่าการมีโค้ชกับไม่มีโค้ชก็เขาเรียกว่า
อืม
เมื่อก่อนเราไม่มีโค้ช
อืม
เราซ้อมกันมาก็ได้แหละ ก็ซ้อมได้แหละซ้อมไม่ถึงตามระยะคิดกันง่ายๆเนาะ เฮ้ยอาทิตย์หนึ่งต้องซ้อม ปั่นจักรยานให้ถึงวิ่งให้ถึง ว่ายน้ำให้ถึงในระยะที่เราแข่ง
โอ้เราจะรู้ได้ไง
ณตอนนั้นเนาะซ้อมโอเคเราปั่นกันตอนนั้นเราแข่งเริ่มต้นมาตอนนั้นก็แค่ 70.3 เราก็ปั่นสกายเลน3รอบ
โอ้ตอนนั้นเรามีความรู้แล้วนะ
ไม่เราก็มีความรู้ระดับหนึ่ง
อืมแต่ว่าคนที่เริ่มใหม่เขาไม่มีความรู้เลยอะแล้วเขาจะปั่นเองได้ยังไง
ก็เอานี้เอาเป็นความรู้ว่าเมื่อก่อนเราเริ่มยังไง
อืม
เราเริ่มด้วยการที่ เราดูจากระยะทาง ที่จะแข่งเนาะเราตอนนั้นเราเล่น 70.3 ปั่นจักรยาน90โล
ตอนนั้นผมมีโค้ชแล้วนะ
ฮะคุณมีโค้ชแต่ตอนนั้นเลย
ใช่มีโค้ชแล้วนะ
ที่มันบอกว่าพี่มีโค้ชแล้วพี่ไม่ซ้อมพี่จะมีผมไว้ทำไมนะ อุ้ย ขอโทษครับโค้ชถ้ารู้ตัวก็ขอโทษครับ
ก็ตอนนั้นก็เริ่ม
โอเคเขาเริ่มมีโค้ชนะบอกว่าผมมาเริ่มต้นจากการไม่มีโค้ชเนาะก็ถามนู่นถามนี่ถามเพื่อนก็คือผมอ่ะ ก็ ปั่น90โล อาทิตย์นั้นอ่ะผมต้องปั่น ผมก็ไปปั่นอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ปั่นทุกครั้งก็90โลก็ถึง3รอบ
อืม
ประมาณ3รอบแล้วก็ลงมาวิ่งต่ออีกประมาณ3โล5โล แล้วก็โชคดีที่คอนโดมีสระว่ายน้ำยาวยาว
อืม
นะก็ได้โอกาสซ้อมเพราะฉะนั้นผมก็จะว่ายน้ำแบบครั้งหนึ่งผมต้องว่ายให้ได้อะ750เมตรหรือ 1,500 หรือพันเอ้ยไม่ถ้าเป็นระยะ 70.3 มันต้อง 1,900 ก็ซ้อมให้ถึงนี่คือคิดง่ายๆเลยอาทิตย์นั้นผมก็ต้องว่ายน้ำให้ถึง 2,000 ปั่นจักรยานต้องให้ได้3รอบสกายเลน ลงมาวิ่งต่อให้ได้อีก3โล
อืม
ซ้อมประมาณนี้นี่คือหลักๆแต่ว่าเก็บระยะผมก็ต้องวิ่งให้ได้อาทิตย์นั้นผมต้องวิ่งให้ได้21โล ผมก็จะคิดแค่นี้ว่าสะสมระยะทางให้ครบตามระยะที่แข่ง คิดแค่นี้ก็ซ้อมไป
อืม
แต่พอมีโค้ชเปลี่ยนไหมต่างกันไหม
ต่างกันต้องโดนคุมกำเนิด
คนคุมกำเนิดเขาให้ยาคุมคุณยังไงอ่ะ
อยากซิ่งก็ไม่ได้ซิ่ง อ่า
บอกพี่จะเร็วทำไมพี่อยากเร็วพี่ก็เร็วได้แต่ว่า
อืม
พี่จะเร็วได้ถึงนั้นทั้งหมดหรือเปล่า
ก็ ไม่ได้หวด อ่าก็อันดับแรกคือต้อง เก็บ หวดเอาไว้
ทำไมโค้ชเขาด่าคุณเยอะจังอ่ะ อย่าเรียกว่าด่าเลยเขาเรียกว่า
ว่าแต่ตอนนั้นไม่รู้ เราไม่รู้
เขาเรียกว่าอย่างหนึ่งของการมีโค้ชที่ผมมองว่า
เรา
คือเขาคอยกระตุ้น
เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอะมันผิดหรือมันถูก
เรารู้แต่ว่าเราไปได้เราก็ไปดิ
เราก็สนุกเราเล่นสนุกอ่ะแต่ตอนนี้ไม่แล้วครับคือตอนนี้เรารู้หมดแล้วว่าควรทำยังไง
ใช่ไหม แต่ผมก็เห็นคุณยังซิ่งอยู่เลย
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ผมยังปั่นตามไม่ทันไงอ๋อผมอ่อน
นั่นคือตามคอร์ด
อ๋อตามคอ
ใช่
อ่ะโอเคต่อเดี๋ยวเราจะลงทะเลเห็นมาบอกว่าบอกคลิปสั้นๆลงทะเลแกนะ
ไม่ได้ซิ่งไม่ได้ซิ่งตามคอร์ดครับตามคอร์ดใช่
โค้ชช่วยอะไรอีก
ก็ช่วยดูแล คือสำคัญที่สุดก็คือจัดตารางนั่นแหละว่าวันนี้จะซ้อมอะไรยังไงอะไรยังไงแล้วก็เป็นที่ปรึกษาแล้วแต่โค้ชบางคนก็ไม่ได้ปรึกษาโค้ชบางคนก็ให้คำปรึกษาคุยเล่นได้อะไรได้อย่างเงี้ย
ก็ต้องบอกว่าเราพอดีเรามีโค้ชเป็นเพื่อนมีเพื่อนเป็นโค้ช
อ่า แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ก็คุยบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบอะไรเท่าไหร่แต่ว่า
มีแต่อ๋อคุยกันพี่วันนี้ซ้อมนี่ตอนเย็นก็ทักมาพี่ทำไมไม่ซ้อมพี่ทำไมไม่ถึงพี่ทำไมไม่นั่นพี่ทำไมไม่นี่
ไม่มีไม่ได้คุยเลยเนี่ยคือ อืม
ต้องบอกว่าโค้ชเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 แบบนะโค้ชที่ให้ตารางอย่างเดียวคุณก็ไปซ้อมแล้วคุณก็ส่งการบ้าน
อืม
เขาก็จะ คอมเมนต์มาเนี่ยเรียกโค้ชออนไลน์
เขาจะคอมเมนต์มาตอนสิ้นเดือนไปบางคน
คอมเมนต์มาว่าเอ้ยเดือนนี้จ่ายตังค์หรือยังอ๋อไม่ใช่เขาจะรวมๆแล้วก็คอมเมนต์มาแต่ว่าจริงๆ
อ่า เดือน เดือนนี้พี่ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับพี่ซ้อมคอร์ดเก่าไปก่อนแล้วกันนะครับไม่ได้อันใหม่
อย่างของผมเนี่ยก็คือเป็นโค้ชออนไลน์เนาะแล้วก็เจอกันบ้างคอยดูคอยอะไรเงี้ยเขาจะมาเจอกันเดือนละครั้งหนึ่งสองครั้ง
อ่า อืม
ก็จะให้มาแล้วก็ส่งการบ้านทุกวันหรือแต่ข้อดีที่การมีโค้ชของผมก็คือ เพราะผมทำงานออฟฟิศผมมีเวลาที่ fix ให้เขาแล้ววันที่ออกอีเวนต์ช่วงที่ออกอีเวนต์แล้วผมช่วงนั้นไปงานวิ่ง trail ไปงาน trail เยอะขาดซ้อม เขาก็จะพยายามปรับโอเคพี่ขึ้นเขาใช่ไหมพี่วิ่งบนเขาใช่ไหมโอเคพี่ซ้อมอย่างนี้ไปก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาเก็บเรื่องของจักรยานตอนนั้นซ้อมไปไอรอนแมนแหละแต่ <laughs> ก็หายซ้อมไปแบบระหว่างกลางไป2 เดือน ก็รู้เลยว่าเราพลาดอะไรเราก็เลยปรึกษาโค้ชเลยว่าเอ้ยอันนี้แก้เกมยังไงดีแล้วต้องปรับยังไงโอเคพี่อยู่บนเขาพี่วิ่งบนเขาไป ฝึกendurance ไปเขาก็ปรับให้นะครับก็ได้ก็ผมก็ไปได้อะจนเหลืออีก
ดีครับ
10 โล almost
อืม
ขยี้ตัวเองไป almost finish นะครับอีกนิดเดียว
คุณยังกล้ามาเล่าให้คนอื่นฟังอีกเหรอ
มันเป็นความจริงอ่ะผมก็ยอมรับ
เรื่อง น่าอายขนาดนี้ที่ไม่จบแล้วจริงๆมันกล้าเล่าให้คนอื่นฟัง
ผมมีความกล้าไง
<laughs> แซวเล่นนะครับ
ไม่ใช่กล้าที่จะลงนะ กล้าที่จะเอาตัวเองมาขยี้
อ่า ก็คือนั่นแหละก็คือโค้ชเขาก็ช่วยปรับ
ใช่ใช่
ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ่าฮะ
คุยเป็นเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ก็คือสิ่ง
ซ้อมด้วย
ใช่เขาเอาความรู้แล้วก็ทางหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา
บางส่วน
มาบวกกับสิ่งที่เป็นเรานะครับ เราก็มีหน้าที่บอก ความเป็นตัวตนของเรา ผมเคยเขียนคอนเทนต์ไปบอกว่าจะมีโค้ชเนี่ยควรให้ข้อมูลอะไรโค้ชก่อน หนึ่งเลย คุณว่ายปั่นวิ่งเนี่ย คุณมีสถิติเก่ายังไงบ้าง
อืม
นะครับ แล้วก็คุณ มีเขาเรียกไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นยังไงทำงานออฟฟิศมีเวลาว่างแบบนี้ มีเวลาว่างไม่นิ่ง เดี๋ยวว่างบ้างรับฟรีแลนซ์เดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้ติดงาน แจ้งเขาให้หมด คุณสามารถซ้อม ได้อาทิตย์หนึ่งกี่วัน สิ่งที่ผมชอบและเลือกโค้ช เนี่ยผมก็จะบอกว่าผมชอบในการที่ ผมมีเวลาแบบนี้ ผมอยากซ้อมเท่าที่ ผมไม่อยากจะเป็นคนที่ ซ้อมเยอะ ไม่ใช่ขี้เกียจนะ แต่ว่าเลือกที่จำเป็นเพราะเวลาเราจำกัด ซ้อมเท่าที่จำเป็นที่เราจะไปจบได้นี่คือโจทย์ของผมตอนนั้น
บางคนเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเล่นขนาดนี้มันต้องจริงจังจนมีโค้ชเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นคุณตอบเขาว่าไง
ไม่รู้เลยไม่มีใครไม่ค่อยมีใครถามผมผมไม่ค่อยบอก
แล้วคุณบอกว่าตอนนี้คนชอบทำ
ไม่ผมไม่ค่อยบอกไม่ถึงตอนนี้ไงที่เราพูดเนี่ยที่เราพูดตอนเนี้ยบางคนก็อาจจะแบบ
อ่า
มันจำเป็นด้วยเหรอหรือว่าอะไร
อ่าฮะถามว่ามันจำเป็นถามว่าตอนนั้นก็มีมันก็มีเคยมีคนถามแหละว่าจำเป็นไหมต้องมีโค้ช ถ้าคุณเล่นกีฬาเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อสันทนาการ คุณสามารถสอบถามเพื่อนๆได้เพราะอย่างเงี้ยเขาก็มาบอกกันตอนแล้วสมัยนี้ความรู้มีในอินเทอร์เน็ต
อืม
ถามไปเลย ChatGPT AI เนี่ยซ้อมตารางซ้อมยังไงอาทิตย์นี้เป็นยังไงมันก็คำนวณให้ผมยังอยากจะนั่งทำเลยนะว่า ให้ AI เป็นโค้ช ซ้อม อาทิตย์นี้มีตารางอะไรบ้างแล้วเหมือนแต่ละวันว่า เออวันนี้ผมทำได้กิโลเท่านี้เกิดอาการบาดเจ็บแบบนี้ควรจะต้องแก้ยังไง อันนี้เคยอยากจะทำไอ้ <laughs> คอนเทนต์นี้เหมือนกันนะว่า
อืม
ให้ AI เป็นโค้ชบอกออกตารางมาเลยแล้วก็ report ให้ AI แล้วดูว่าประเมินจากสิ่งที่เราคุย
อืม
เป็นยังไงแล้วก็อยากได้ compare ว่ามันเปรียบเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะนั่งทำ คอนเทนต์นี้ชอบชอบเคยคิดไว้นานๆแล้วแต่ยังไม่ลงมือทำสักที
อืม
นี่ได้เริ่มแล้ว
นี่คุณไปบอกวิธีการ เขียนคอร์ดด้วย AI เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ ไม่จ้างโค้ชเลย
ผมไม่บอกแล้วถ้าถามว่าถามจริงผมไม่บอกเขาไม่รู้กันเหรอ
เขาก็ไม่รู้ตอนนี้เขาไปรู้อะไร
เฮ้ย คุณอย่าคิดว่าคนดูเขา ไม่รู้สินี่ถามว่า ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่อย่างเงี้ยผมเคยทดลองใช้แล้วแหละมันไม่เหมือนกันว่า interactive โดย emotion ของคน
อืม
กับ ประมวลผลโดยใช้ ข้อมูลโดยรวม นะฮะอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าเข้าใจในอารมณ์เข้าใจในความรู้สึกของคนคนนั้นอะไรอย่างนี้
เสียงมันยังเข้าอยู่ป่ะพี่
เข้าวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งดังด้วย
โอเค
ผมต้องไปปรับลดลง
อืม
เขาเป็น ตากล้องตัดต่อนะแต่เขาไม่ตัดให้ผมทำ
โอ้ยทำไม่ทันอ่ะมันทำเลยพี่
<laughs> ไม่มีอะไรเราเป็น talking head นะเราก็แบบนี้เลยแล้วก็ใส่ insert เอาสิ่งที่เราพูดคุยกันดีกว่าจับสาระให้ได้นะครับจากคนไม่มีสาระ
แต่ผมมองว่าระยะอย่างระยะ sprint อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมีโค้ชก็ได้มันเป็นระยะเริ่มต้นคุณ
Sprint standard เนี่ยถ้ายังไม่ได้มีคำว่า Iron Man เข้ามาหรือระยะอย่างเงี้ยไม่ต้องมีโค้ชก็ได้
คุณลองเล่นเองดู ก็ปั่นให้ได้ตามระยะที่เขาแล้วก็ลงมา วิ่งให้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าเหมือนที่ผมเริ่มต้นตอนแรกๆว่าผมซ้อมยังไงแต่ว่าพอเราเข้าขั้นที่แบบ
ลอง
Iron Man 70.3 หรือ Full Iron Man เนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าการมีโค้ชเป็นสิ่งที่ดี
มันยากนะครับ การที่ไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีคนคอยแนะนำเนี่ย ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันก็ยังไม่พอจริงๆสำหรับมุมมองของผมอะ เพราะฉะนั้นก็ไปหากลุ่มไปหาเพื่อนใช่ไหมคนเริ่มต้นอะนะ
ใช่ใช่
คลิปที่แล้วก็บอกแบบนี้คลิปนี้ก็ยังยืนยัน
ใครไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรทักมาเดี๋ยวเราโยนเข้ากลุ่มให้
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าหลุด ข้ามพวก standard ไปแล้วตั้งใจที่จะจบไอรอนแมนแล้วก็แนะนำให้มีโค้ชดีกว่า
<laughs>
เพราะว่ามันสำคัญมากในเรื่องของ การซ้อมแบบ endurance ระยะเท่านี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ควรพักตอนไหนอะไรยังไงไม่งั้นคุณจะอาจ overtrain ได้แล้วก็อาจจะซ้อมหนักไป
ครับ
แล้วก็ อาจจะเปิดการบาดเจ็บได้สิ่งที่สำคัญก็คือมีโค้ชคือมันก็จะช่วยลดการบาดเจ็บลงไปได้อีกไม่ใช่อยู่ดีคุณไป วิ่งซัดปั้ง 5อาทิตย์หนึ่ง5วันวิ่งซัดทุกวันเนี่ยเรียบร้อย ถามว่าเจ็บไหมเรียบร้อยครับเจ็บแน่นอนเพราะว่าร่างกายคุณทนไม่ไหวหรอกแต่ถ้าคนไหนไม่เจ็บก็ถือว่าเทพแล้วกัน
ครับ ใช่บางทีก็อย่างโค้ชเนี่ยเขาจะแบบเขาเรียกว่าคุณซ้อมแบบนี้คุณซ้อมเกินเท่านี้และเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาเหมือนโอเคโค้ชมีความรู้แล้วเขาก็มีข้อมูล
อืม อืม
stat ต่างๆที่เขาเคย training
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแค่ซ้อมก็เหนื่อยแล้วนั่งคิดว่าพรุ่งนี้ซ้อมอะไรอีกเหรอ
อืม
ใช้โค้ชเถอะ
อืม
มันรู้สึกว่าช่วยคิดในแบบ budget เดี๋ยวจะพูดถึงใน budget เท่าที่แบบเนี้ยต่อเดือนผมคิดว่ากับการที่มีตัวช่วยให้คุณ ซ้อมและจนถึงจุดเป้าหมายของคุณ
แต่ตอนที่ผมไม่มีโค้ชตอนเล่นแรกๆผมก็แค่วันนี้อยากปั่นก็ไปปั่น
ใช่
ก็หวดเต็มรูปแบบเลยเต็ม
ก็คือซ้อมให้ถึงระยะที่เราทำได้ระยะที่เราจะต้องแข่ง
แบบหวด หวดระเบิดเลย
ใช่มันดิอยากใครมาใครขิงมากดมากูกดใส่เอ้า
มัน ก็พอเสร็จอีกวันหนึ่งก็ ไปวิ่งก็หวดอีกจะเอา
อืม อ่า
5 นาทีต่ำกว่า30ให้ได้
อ่า
กันกลายเป็นแบบเจ็บเลย
อืม เจ็บแล้วก็แบบแทบแบบก็อยากจะเลิกเล่นนะ กว่าจะกลับมาซ้อมได้ก็
มันก็วิ่งแบบเจ็บๆไปตลอดแหละครับมันก็ไม
มันก็จะสะสมไปแล้วก็
่ work
มันพังอ่ะ นั่นแหละมีโค้ช ก็ดีครับอันนี้อยากแนะนำเหมือนกันว่ามี
ดีกว่าไม่มี
ดีกว่าไม่มี
อืม
ต้องบอกว่าอ่ะเมื่อกี้เราทิ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเรื่อง budget นะเข้าเรื่องง่ายๆเลย budget เนี่ยจากการมีโค้ชจะเป็นโค้ชแบบออนไลน์ถามตอบไม่ค่อยได้เจอตัวกับการที่มีโค้ชพาไปซ้อมด้วยเป็นด้าน physical ก็อยู่ที่ rate เนาะผมต้องบอกว่าเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่เดือนละ 1,500 2,000 ถึงเดือนละ 5,000 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นในการประกบในการซ้อมยังไงก็คือกลางๆก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ต่อเดือน
อืม
นะเขาก็จะเข้ามาให้คอร์ดมาปรับคอร์ดมาพาไป test ต่างๆนะครับถ้าอย่างกลุ่มที่ของอาจารย์แบงค์อยู่เนี่ย UTS
UTLC
UTLC
แหม UTS
เขาโกรธนะ <laughs> ผมก็เล่นไปงั้นแหละเขารู้คนรู้จักอยู่แล้วดังจะตายเนี่ย นะ
แกกล้าเล่นนะ
นะ UTLC
เอาต่อต่อ
เขารู้เลยว่ายุคไหน นะครับเขาก็มีการพาไป test เนาะรู้ว่าตัวคือเราบอกเขาโค้ชอาจจะไม่เชื่ออ่ะมา test เลยเดี๋ยวจะรู้ว่าตอนนี้คุณเท่าไหร่อีก3เดือน เราจะต้องปรับคอร์ดยังไงอันนี้ก็คือใช้ Data มาช่วยปรับและช่วยพัฒนา
คนรู้ไหมว่า บางคน ยังไม่เชื่อตัวเลขนี้เลย ตัวเลขที่มันมาจากการ แลคเตตเจาะค่าเลือด ให้เขายังไม่เชื่อเลย
อ่า
อืม
ต้องบอกว่าอย่างพวกเนี้ยคือเราได้ทำการทดลอง นะในการทำพิสูจน์มาแล้วว่าซ้อมอย่างมี pattern ซึ่งโอเคแหละมันจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่ามันเป็นขั้นตอนในการที่เขาจะพัฒนาเอาค่าตัวเลขเป็นตัวพื้นฐานถ้ามันดีขึ้น นะคะค่าตัวเลขที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆตัวผู้ที่ซ้อมตัวที่เงี้ยอย่างอาจารย์แบงก์ก็รู้เลยว่าเฮ้ยผมดีขึ้นจากวิธีการนี้
อือฮึ
รู้จากค่าพื้นฐานในร่างกายชัดเจนอะ เจาะเลือด
ชัดเจนเจาะเลือด เพราะค่าเลือดไม่เคยโกหกใคร
บอกไม่ได้ใช่มันไม่โกหกใครตัวเลขมันก็ชัดเจนยกว่าคุณใช้เครื่องไม่มีคุณภาพ
ถูก อันนี้เราเล่นด้วยตัวเลขเลย
ใช่
เราเล่นด้วยวิทยาศาสตร์
แล้วเราบางทีก็รู้อีกว่า ตัวนี้แล้วก็เขาก็จะไปประเมินว่าคุณวิ่งเท่านี้แล้วก็คุณต้องเติมอาหารยังไงคุณต้องใส่ข้อมูลยังไงมันมีวิธีการ
อืม
test อีก sweat test อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เอาค่าตัวเลขในจากการที่จากร่างกายคุณนั่นแหละ เอาค่าจากร่างกายของคุณเนี่ย
โอ้ถ้า ผมไม่ได้ test เรื่องพวกนี้นี่ผมไม่รู้เลยว่าร่างกายผมเป็นยังไงนะอย่าง sweat test เนี่ยคือ test เหงื่อ ก็ไม่รู้ว่าเสียเหงื่อเท่าไหร่เติมเติมเท่าไหร่ก็ไม่
ใช่ เติมเท่าไหร่ยังพอที่บอกว่าอย่างที่เราเป็นกีฬา
พอ อืม
endurance เนาะเราต้องมีพลังงานในการดึง คุณดึงพลังงานยังไงคุณดึงพลังงานส่วนไหนมาใช้ คุณจะเติมไปใช้ในช่วงไหนช่วงเวลาไหน
อืม
โค้ชก็คำนวณให้หมด
อืม
โอเคแหละมันหาข้อมูลได้แต่ มันก็ ไม่เขาเรียกว่ามันเหมือนว่ามีคนที่มีตำรามาเปิดให้ดูอะ เราตัดช่วงเนี้ย โดยการจ้างโค้ชเนี่ย คิดแทนเราเลยเรามีหน้าที่ซ้อมแค่ซ้อมก็เหนื่อยแล้ว แค่ซ้อมแค่อยากจะพักผ่อน ยากแล้วนะ คุณต้องมานั่งคิดต้องมานั่งหาข้อมูลอีก
ไหนไหนจะต้องทำงานอีก
ใช่
อ่า
มีโค้ชก็ดีเนี่ยเดือน 2,000 3,000 บาทหรือว่าช่วงนี้เวลาไปบวกโปรนู่นนี่นั่น ไปคุยกับเขาสิ UTLC โค้ชอาร์มอะดรีนาลีน นะโค้ชอันนันโค้ชนะโค้ชนัทตอนนี้
มีเยอะแยะไปหมด
มีเยอะแยะเลยครับถ้าอยากรู้ว่า จริตแบบไหนตรงกับคุณจากที่ผมรู้จัก ทักเข้ามาครับ
ผมว่าพวกนี้เขาลองมาด้วยตัวเขาเองหมดแล้วอะ
ใช่
ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก
ถ้าโค้ชท่านใดอ่านอยู่รบกวนใส่ contact ใส่ ช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ เผื่อ จะมีเหยื่ออ๋อไม่ใช่จะมีลูก train เพิ่มที่เขาอยากจะให้คุณช่วยนะครับ
อืม
วันนี้ก็ผมก็ยังบอกกันว่ามีโค้ชถ้าคุณมีเป้าหมายในการไประยะไกลมีโค้ชคอยช่วยควบคุม มีเถอะครับ
ดีกว่า
ดีกว่า นะครับ
เอาไม่ต้องไอแมนหรอกพี่วิ่งมาราธอนมีโค้ชก็ดีกว่าแล้ว
ถูก
แค่วิ่งมาราธอน
กีฬา ใช่แค่วิ่งมาราธอนแค่บอกว่ายน้ำ10 โลเงี้ยคุณมีโค้ชคอยจับท่าให้ปรับท่าให้ นะครับไม่มีทักมานะครับ นะเดี๋ยวสอนให้
แล้ว สำคัญไหมสรุปสำคัญ
จะเรียกว่าสำคัญไหมผมบอกว่า จะบอกสำคัญก็ได้ไม่สำคัญก็ได้ แต่มีแล้วดีไหมผมว่ามีแล้วดีกว่าแน่นอน
อืม
นะครับ ก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ อยากให้ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรทักมาฮะเดี๋ยวเรามาวิจัย
ได้
กันต่อในคลิปหน้าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ
อย่าลืมไปเทคแรงเตะกันนะครับ
เดี๋ยวเราฝากไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาโฆษณาให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ